เที่ยวนี้เป็นเที่ยวที่ 15ร่องน้ำแดงทางฝั่งประเทศไทยใส่เสื้อสีแดงเป็นหมอกเป็นควันขึ้นมาเสือร้ายจากทางบ้านด่านคำเมืองไซภูทองแขวงสมณเขตนั่นก็คือเพ็ดด่านคำ เจอกับเรือร่องน้ำสีน้ำเงินใส่เสื้อสีแสดท่าแถบสีเขียวๆเขาก็คือแก้วไพลินนาวาจากทางจอมแก้วนครไกรสอนพรหมวิหาร
เอาแล้วครับบรรดาเป็นรักแฟนเรือลุกขึ้นมาเชียร์กันลุกขึ้นมาเชียร์กันนะครับเพ็ดด่านคำเพ็ดด่านคำอยู่ทางฝั่งประเทศไทยแก้วไพลินนาวาอยู่ทางฝั่งประเทศเรากระดาษหัวเรือตอนนี้ดูไม่ออกบอกไม่ได้ไม่ชัดเจนเลยนะว่าใครนำใครตามแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับระยะทางยังยาวไกลยังมองกันอยู่ยังชำเลืองดูกันอยู่ยังคุมเชิงกันอยู่ใครจะไปใครจะอยู่จะยังไงเอาละครับสู้กันถึงฎีกาแน่นอนงานนี้แหละครับในศาลชั้นต้นนี่ออกมาแล้วละครับหัวเรือเท่ากันแต่ว่าบั้นปลายศาลฎีกาอุทธรณ์ฎีกานี่จะเป็นอย่างไรรอ